เดี๋ยวคงค่อยนี่ฮะ
ครับ
ทางเชฟผู้ท้าชิงควันควันข
แล้ว ไฟ
นี่
โมงเนี่ยครับ
แดงฮะไฟแดง
อ่าและวันนี้นะครับผมที่คุณกำลังชมอยู่นี่นะฮะเป็นการแข่งขันของศิษย์สำนักเดียวกันนะฮะระหว่างเชฟป้อมเชฟกระทะเหล็กอาหารจีนร่วมสมัยกับเชฟผู้ท้าชิงเชฟนิดครับกับโจทย์วัตถุดิบหลักจระเข้น้ำเค็มของเราในวันนี้
ครับ
เหลือเวลาอีกสิบห้านาที
อีกสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับตอนนี้จะทันไหมครับทั้งสองทีมนี่ฮะเชฟผู้ท้าชิงเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
นี่ฮะ
นี่อะไรคะ
นี่สารพัดผักฮะ
อ๋อที่ที่เมื่อกี้เอามะเขือเทศลง
อ่าครับเนี่ยฮะมี
ฮะ
เอ้ยพริกพริก
เห็ดมีใช่ที่เมื่อกี้ที่เขาออกมาเมื่อกี้
เซตที่เตรียมไว้แล้วนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับผม
ครับเอาลงมาผัดอีกทีครับ
ครับ
อืมผัดสองหนฮะ
นี่ฮะดูไหมฮะอาหารของทางเชฟผู้ท้าชิงเชฟนิดนะครับจะดูออกนวลๆใสๆสีสันนะครับในขณะที่เชฟกระทะเหล็กของเรานี่เขาเรียกว่ามาแบบรุนแรงดุดัน
ฮะ ดูเป็นรสละมุนละไม ดูดัน ฮะ ใช่ครับ
นะครับผมตัดไปทางเชฟกระทะเหล็กของเราครับมาแล้วครับ
ครับมาแล้วครับ
ทรัพย์สินเสร็จแล้วเหรอครับ
มาแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วฮะ
อุ้ยนี่อบแล้วเห
อบ
อบ
รอ
แล้วฮะ
แล้วครับ
โอ้เร็วมาก
อบแล้ว
นะฮะเรียบร้อย
แล้วก็เอามา
ไหนเราออกมาดูสิครับนี่โหดูฮะน้ำมันของของใบบัวก็ออกมา
ดูสิฮะ
โอ
นะโอ้โหสวยงาม
โอ้สวยงาม้ฮะ
ยสี
มาก
น่ากินสีกำลังดีเลยครับ
โอ้ย
โอ้โหมือเหล็กก็แบบฮะเนี่ย
งามแต่ร้อนนะครับร้อน
เอาไปทอด
ลงอีกครับ
ลงกระทะอีกครับ
ต่อฮะ
ลงอีก
คือยังยังยังหอมไม่พอนะ
โอ้โหสีสันน่ากินมาก
สีสวยมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นการเพิ่มความหอมขึ้นไปอีกครับ
ครับ
ครับ
ฮะ
อ่า
นี่ครับ
อ่าเหล้าจีนจริงๆครับเหล้าจีนครับ
เหล้าหรือเปล่าฮะเหล้าใช่ไหม
ถ้าเป็นฝรั่งทอดแล้วอบของนี่นี่อบแล้วมาทอดอ่าเอาเซ่กลับด้าน
ฮะ ครับ ครับ อ่า
นี่
นี่อะไรอ่ะ
กัน
นี่พังผืดหมูฮะพังผืดหมูครับ
พังผืดหมูอ่ะหมู
เนี่ยต้องบอกว่าทางนู้นทางนู้นข่มทางนู้นข่มมาทางนี้ข่มไปนะฮะ
เทคนิคครับเทคนิคครับ หอมครับหอมมาก
ครับ
อ่าทางเชฟผู้ท้าชิง
ตอนนี้ก็เริ่มเหมือนจะผัดอะไรใหม่นะครับอ่ามีคลุกแป้งนิดหน่อยนะฮะอันนี้
คลุกเบกกิ้งโซดาด้วยฮะมันจะได้ยุ่ย
ฮะ ได้ยุ่ยได้ฟูใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวจะรู้แล้วครับว่าออกมาสีจะสวยขนาดไหน
คุณจะคิดครับตอนนี้นะครับผมไปสอบถามข้อมูลนะครับจากเชฟผู้ท้าชิงนะครับเนื้อจระเข้ในทุกเมนูของเขาเนี่ยนะครับจะหมักด้วยเบกกิ้งโซดาเกลือน้ำตาลพริกไทยนะครับทำให้ดับกลิ่นคาวแล้วก็นุ่มด้วยล่ะครับ
ครับ อ่าและนี่ดูสิครับ
ไข่ยังปิดทองนะครับ
ครับผมก็คือ
แหม
อันนี้ชาละวันหวงไข่ครับ
ฮะไข่ทองนะอืมทองเปลวนี่กินได้นะฮะ
ไข่เป็นทองนะฮะ
กินได้ครับ
ของแท้นี่กินได้ถ้าเปิดของปลอมไม่ควร
ของปลอมอย่ากินนะฮะ
ฮะ
นี่นี่นี่โอ้โหตอนนี้ดูครับดูครับดูเชฟกระทะเหล็กครับนี่
นี่เห็นไหมฮะ
เชฟกระทะเหล็ก
โอ้โหสวยงาม
เอามาหั่นแล้วเนื้อขาว
เนื้อเด้งดึง
โอ้เด้ง
ใส
มาก
นะเด้งดึงนะเด้ง
เด้งนะฮะ
โอ้โห
ดึง
ดูเนื้อนี่เหมือนเนื้อ
เนื้อ
โอ้โห
ปลาเลยนะตอนนี้
เนื้อน่าทานมากเลยค่ะ
ฮะ แล้วที่เอาพังผืดหมูมาเนี่ยมันก็ให้ความหอมมันแล้วก็มีความหอมของการหน้าฉ่ายด้วย
ถูกต้อง นี่วางแล้วฮะ
โอ้โหวางแล้วครับ
โอ้สวยเลยนะ
โอ้สวยครับสวยครับ
สวยครับโอ้โหแล้วดูแกหั่นหั่นเส้นเส้นกรอบแกมา
จานจานนี่สีกับเปลือกมุก
ครับ
โอ้นี่แล้วมีซอยซอยผักเนี่ย
แหม ซอสอ่า โอ้สวยงาม
มาแล้ว
อันนี้ลักษณะเดียวกับการแต่งพวกปลานึ่งซีอิ๊วนะครับ
เดี๋ยวทงนึ่ง นี่น่าจะนึ่งซีอิ๊วครับเดี๋ยวจะคง
ค่ะ
ฮะ
ราดด้วยซีอิ๊วแน่นอน
อ่า
อ่ะกลับมาทางเชฟพุทธชิง
อ่านี่ฮะของแกเมื่อกี้ผัดเสร็จแล้วฮะเอามาใส่กระ
โอ้ยน่ากิน
โอ้น่า
ใส่กระจาด
ครับสี
กิน
เรียบร้อยแล้วฮะ
สีง่ายๆนี่ดูจีนมากนะครับ
ฮะ
ครับ
ดูจีนมากอาจารย์นี้
ใช่
ครับ
อันนี้นะหวงไข่มิน่าไข่ทองของแก
ครับผม
จะวางข้างๆนะฮะ
ฮะโอ้โหนี่สวยงาม
อันนี้ก็น่าทานค่ะสีสวย
จัดกันเร็วนะฮะสองเมนูแล้วอ่ะมาโอ้โหจัดสวยงามมากดูสิฮะ
เอาละสิมีก้อนหงก้อนหิน
คู่
อ่าอันนี้
นะ
นี้น่าทานจังเลยค่ะ
ต้องเรียกว่าจระเข้อาบแดด
อ่า
โอ้โหดูนะครับผมแน่ใจเหรอครับว่าเขาจบสำนักเดียวกันครับเพราะว่า
มันคนละเรื่องเลยนะวิธีการทำอาหาร
อ่าใช่
คุณชาคริตครับและนี่ก็คือเมนู
ครับ
Crocodile Rock ของเชฟ
อ๋อ
อ๋อเขา
กระทะ
ก็ได้
ก็ได้
เหล็กแล้วครับ
หรอ
อ่า
ข้างในนั้นนะครับมีอะโวคาโดหั่นเป็นชิ้นนะครับผสมกับผัก rocket นะครับแล้วก็มี cherry tomato นะครับแล้วก็รองภาชนะนะครับด้วยพาเมซานชีสนะครับแล้วก็เอาเนื้อจระเข้วางทับโปะด้วยซอส เอ็กซ์ โอ โอ้โหน่ารับประทานมากเลยใน Crocodile Rock ครับ
อ๋อ
โอ้โห โอ้มาแล้วครับตอนนี้
เอาแต่น้ำเลยเอาแต่น้ำเลยเอาแต่น้ำเลยครับเอาแต่น้ำครับอ่าแกทำเคลียร์ซุปแล้ว
โอ้โหมาแต่ดูสิครับ แม่สุดยอดจริง
นี่รับรองได้ว่าน้ำซุปอัน
น่าจะหอมมากเลยนะคะ
ๆนะ
นี้ต้องหอมหวานแน่นอนครับ
เหลือเวลาอีกสิบนาที
เหลืออีกสิบ
สิบ
อ๋อ
นาทีเท่านั้นนะครับผมเร่งมือครับสำหรับทั้งสองทีมอ่ะกลับมาทางเชฟผู้ท้าชิง
นาทีนะ ฮะ
เนื้อเส้นเต้าหู้ที่ไปทอด
อ่าผัดกับเต้าหู้
เต้าหู้ฮะ
กับเห็ดเอาไว้มาผัดอีก
คุณจะคิดครับตอนนี้เชฟผู้ท้าชิงนะครับได้ใช้เนื้อจระเข้นะครับที่หมักนะครับแล้วก็ใส่หมูเส้นนะครับแล้วก็ใส่เต้าหู้ทอดนะครับแล้วก็มีขิงเส้นนะครับเห็ดหอมเส้นกระเทียมหั่นเต๋านะครับเดี๋ยวเขาจะเติมน้ำซุปหมูเป็นน้ำสต๊อกนะครับแล้วก็ปรุงรสนะครับโดยได้ทานในเมนูสุดอร่อยเลยนะครับ
ครับ
Birthday ชาละวันละครับ
อ่า
ทำไมถึงเป็น birthday ฮะ
Birthday ชาลอน
เพราะตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเต้าหู้เหลืองเนี่ยถ้าไปทอดกรอบแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มาผัดแบบนี้แล้วทิ้งไว้เฉยมันจะเหนียวนะแต่พอมาผัดแบบนี้อร่อยเลยนุ่มเลย
ฮะ ฮะแล้วจะหอมด้วย
ครับ
โอ้โหมีลมควันครับ
โอ้โหมีลมควันด้วย
อ่าโอ้โหนี่อันนี้ลักษณะอ่าของเชฟป้อมเนี่ยนะเชฟกระทะเหล็กเนี่ยสมกับที่ร่ำลือมาเลยว่าแกเป็น modern twist
ครับผม
นะฮะแล้วลักษณะของแกเนี่ยไม่ดูเป็นอาหารจีนเท่าไหร่เลย
ใช่ปรุงแบบต้นตำรับแต่ตกแต่งแบบว่าร่วมสมัย
ฮะ ฮะแบบเหมือนฝรั่งด้วยซ้ำ
ใช่แล้วครับผมแต่ว่าเชฟนิดก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็มาในไลน์เดียวกันแต่ว่าเขาจะมีการทำอาหารที่นุ่มนวลกว่าเชฟกระทะเหล็กของเรา
ฮะแล้วก็ผู้ช่วยของเชฟผู้ท้าชิงนะครับค่อยๆตักเอาพวกเครื่องยานะฮะ
ครับมาครับนี่
ที่มีประโยชน์ใส่ลงไปในหม้อนะฮะ
มีทั้งส่วนเนื้อส่วนติดกระดูกนะครับ
อืม
โอ้โหเหมือนซี่โครงหมูเลย
ใช่ครับ
อ่ะดูครับดูครับดูเชฟกระทะเหล็กครับดู
นี่เห็นไหมฮะ
โอ้ยเคลียร์ซุปนี่อย่างนี้เคลียร์ซุปอย่างนี้แยก
เร็ว นะฮะเคซุปโอ้โห
ใช่
โอ้โหดูสิครับ
อันนี้รสชาติเนี่ยมันต้องมีความหอมของโสมนะ
นะฮะ แล้วนะครับในภัตตาคารนะครับในห้องอาหารชั้นนำนะครับของ clear soup นี่แพงกว่าครีมซุปนะฮะ
แน่นอนครับใช่ครับ
อ่ะกลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงชาติดีมาก
มาแล้วครับจัดจานแล้ว
อ่ะมาทางนี่ครับจัดจานต่อไปโอ้โหสวยครับ
มี
นี่
นี่ฮะ
อ๋อวาง
ราดบนบะหมี่
มีมี
ไว้บนหมี
ฮะบนเส้นหมี่
กรอบนะฮะโอ้อ๋อไม่ใช่เป็นหมี่เป็นหมี่เป็นหมี่ลวกครับหมี่
่นี่ มี
ดู
ลวก
เลย
เป็น
โทษทีครับ
ครับมีเลย
ดูเป็นหมี่ราดหน้าอย่างนี้แหมมันช่างน่ากินเหลือเกิน
โอ้โห
โอ้ยโอ้
สวยงามนะฮะ
ยจานนี้น่ากินครับ
นะ
ครับ
สมแล้วที่แกเป็นลูกศิษย์โกยิบทั้งคู่นะครับ
ฮะ
ฮะ
เพราะว่าวิธีการทำอะไรที่เป็นแนวเนี้ยนะครับอร่อย
ครับ ฮะเอาละครับตอนนี้ดูสิความพิถีพิถันนะครับ
โอ้กลิ่นกลิ่นกลิ่นมาถึงนี่เลยนะฮะเนี่ยหอมมากเลยครับเหมือนอยู่ในภัตตาคารจีนแล้วตอนนี้
หอมครับ ด้านหนึ่งเมนูสองเมนูสามเมนูแล้วนะครับสำหรับทางเชฟกระทะเหล็กของเรา
นี่ดูเหมือนซากุระที่จริงคือดอก พวงชมพูหรือเปล่าฮะ
คุณชาคิดครับตอนนี้นะครับเชฟกระทะเหล็กนะครับก็ได้ตกแต่งจานนะครับด้วยดอกพวงชมพูสวยเลยทีเดียวนะครับแล้วเขาก็เอาเมี่ยงนะครับมารองด้วยผักอองดิฟนะครับแล้วด้านล่างนั่นก็คือรากบัวทอดนั่นเองนะครับด้านบนนั้นตกแต่งด้วยแฮมยูนานแผ่นทอดเม็ดสนแอปเปิลเขียวพร้อมกับน้ำจิ้มซอสงานในเมนูจระเข้ฟาดหางครับ
ครับผม
โอ้
โอ้โห
ย
ต้องบอกว่าวิธีการปรุงหรือการผสมผสานของเชฟป้อมนี่ล้ำจริงๆสำหรับในวงการอาหารจีนนะครับผมว่านี่เป็นการสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆขึ้นมา
ใช่ครับ
เหลือเวลาอีกห้านาที
เหลือเวลาห้านาทีเท่านั้นครับเร่งมือครับ
ห้านาทีเองนะ
ห้านาทีทันไหมเอ่ย
แต่ถ้าสังเกตแล้วทางเชฟผู้ท้าชิงนี่จะเป็นอาหารแบบจานเดียว
ฮะ
นะครับแต่ว่าของทาง
แล้วก็รสชาติละมุนละไมนะครับ
ของทางเชฟเนี่ยของทางเชฟกระทะเหล็กนี่จะเป็นแบบว่าหลายอย่างมาผสมกัน
ใช่ครับ
คุณชาคิดครับและนี่คือเมนู
ครับผม
birthday ชาละวันนะครับผมไปสอบถามเชฟผู้ท้าชิงมานะครับเขาบอกว่าเมนูที่นิยมทานในวันเกิดของคนจีนซึ่งเป็นความเชื่อเนี่ยโดยมากมักจะทำเป็นเส้นนะครับเต้าหู้ก็เป็นเส้นหมูก็เป็นเส้นมีเส้นหมี่นะครับเหมือนกับอวยพรให้ชีวิตยืนยาวแล้วครับเลยชื่อว่า birthday ชาละวันครับ
อ่า
อ๋อเป็นอาหารมงคลนั่นเอง
ตอนนี้ผมดูเหมือนกับว่าเขาจะทำเสร็จแล้วนะครับ
แกนิ่งมากเลยจนไม่รู้เลยว่าแกเสร็จหรือไม่เสร็จ
ใช่ ใช่
เสร็จไหมครับเชฟผู้ท้าชิง
อา
เสร็จ
เสร็จแล้ว
เชฟผู้ท้าชิง
แล้ว
เหรอ
เสร็จแล้ว
เหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับของทางฝั่งเชฟผู้ท้าชิง
โอ้โห
โอ้ยเร็วมากฮะ
และอันนี้นะครับตอนนี้ผมว่าของทางเชฟเชฟป้อมเองนะฮะก็น่าจะขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
เหลือเวลาอีกสามนาที
เหลือเวลาอีกสามนาทีดูครับดูครับ
อ๋อสามนาที
ต้องบอกว่าเชฟป้อม
มีมาแย่กันด้วยนะมีมาแย่กันด้วย
ระวังนะเดี๋ยวเจอปังตอนะบอกซะก่อน
ต้องบอกว่าเชฟป้อมเจอข่มไปแล้วนะครับบอกว่าเป็นเร็วดุดัน
มาช่วยมา
กลายเป็นเชฟสุขุมสุขุมอย่างเชฟนิดนะ
มา
เสร็จก่อน
ครับผม มามืดครับเสร็จก่อนครับนี่
เสร็จแล้วเหรออ่าเสร็จเหมือน
อ้าวเสร็จแล้วเช่น
เสร็จเหมือน
กัน
เดียวกัน
กันครับ
โอ้
โอ้โหวันนี้ว่องไวมาก
อ่า เอาละครับ
โอ้เสร็จก่อนเวลาทั้งคู่เลยครับ
ป้าขอเสียงปรบมือดังๆให้ทั้งสองทีมด้วยครับ โอ้โห สำนักเดียวกันจริงๆนะครับวันนี้ทำเร็วมากนะครับเสร็จไปแล้วนะครับทั้งหมดสี่เมนูมั่นใจไหมฮะว่าเราจะสามารถเอาชนะเชฟกระทะเหล็กได้
ตอนนี้เกินล้านครับ
เกินล้านอ่า เขาข่มมาแบบนี้แล้วครับผมมั่นใจไหมว่าเราจะรักษาศักดิ์ศรีความเป็นเชฟกระทะเหล็กเอาไว้ได้
ตัวส่วนตัวแล้วมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
โอเคทางนี้มั่นใจล้านทางนี้มั่นใจร้อยแต่ผลจะออกมาเป็นยังไงสักครู่เดียวกับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
และเชฟผู้ท้าชิงเชฟนิดก็ได้รังสรรค์อาหารออกมาสี่เมนูด้วยกัน จานแรกซุปจักรพรรดิลืมไม่ลง เนื้อจระเข้ส่วนขาหั่นเป็นชิ้นลวกในน้ำต้มเครื่องสมุนไพรกลิ่นหอมตุ๋นในน้ำซุปพร้อมเครื่องยาจีนจนเนื้อนุ่มเมื่อรับประทานจะได้สัมผัสกับรสความอร่อยจนลืมไม่ลงเลยทีเดียว จานที่สองจระเข้กิเลนทอง เนื้อจระเข้หั่นเป็นชิ้นหมักเครื่องเทศจนได้ที่นึ่งพร้อมผักนานาชนิดและแฮมจนกลิ่นหอมจัดเสิร์ฟพร้อมซอสฟักทองรสละมุนเป็นการผสานรสชาติความอร่อยได้อย่างลงตัว จานที่สามชาละวันหวงไข่ จระเข้เนื้อนุ่มหั่นเป็นลูกเต๋าหมักเครื่องเทศผัดรวมกับผักนานาชนิดจัดเสิร์ฟในแผ่นปอเปี๊ยะทอดกรอบพร้อมไข่นกกระทาห่อทองคำเปลวจัดแต่งได้เสมือนของล้ำค่าที่น่าหวงแหน จานที่สี่ Birthday ชาละวัน จระเข้เนื้อนุ่มหมักเครื่องเทศปรุงรสจนได้ที่ทอดจนสีเหลืองทองเสิร์ฟพร้อมผักขมผัดเหล้าจีนราดด้วยซอสน้ำแดงรสเลิศเป็นเมนูมงคลที่นิยมรับประทานกันในวันคล้ายวันเกิด ต่อไปเป็นอาหารจากเชฟกระทะเหล็กเชฟป้อมครับ จานแรกจระเข้ฟาดหาง เนื้อจระเข้ส่วนหางสับหยาบผัดรวมเครื่องเมี่ยงปรุงรสให้ได้ที่จัดเสิร์ฟในผักอองดีฟพร้อมซอสงาบดรสเลิศและเนื้อจระเข้ย่างเป็นเมนูสุดสร้างสรรค์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอร่อย จานที่สอง Crocodile Rock จระเข้เนื้อขาวนวลหมักเครื่องปรุงรสจนเข้าเนื้อซูวีจนได้ที่ผัดกับเหล้ากุหลาบพร้อมอะโวคาโดจนกลิ่นหอมเสิร์ฟเคียง เอ็กซ์ โอ ซอสรสเลิศเป็นเมนูที่อร่อยล้ำเหนือคำบรรยาย จานที่สามชาละวันกำสวน จระเข้เนื้อนุ่มลวกด้วยน้ำมันพอสุกตุ๋นรวมเครื่องยาจีนนานาชนิดในหม้อแรงดันจนสุกหอมเมื่อรับประทานจะได้สัมผัสกับรสชาติความอร่อยจนอาจจะต้องร้องไห้ออกมาเลยทีเดียว จานที่สี่ชาละวันจำศีล เนื้อจระเข้หมักเต้าซี่พันด้วยใยมันหมูห่อด้วยใบบัววางทับด้วยเกลืออบจนสุกหอมเสิร์ฟพร้อมเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดและซอสรสเลิศเป็นเมนูที่ดูเรียบง่ายแต่ซ่อนไว้ซึ่งความอร่อยที่ยากเกินจะอธิบาย เมนูอาหารชั้นเลิศของเชฟท่านใดจะถูกปากคณะกรรมการได้มากกว่ากันและใครจะเป็นผู้ชนะบนเวทีการประชันฝีมือทางด้านอาหารวันนี้ติดตามช่วงหน้าครับ